สิพามาเบิงสูตรตำไทยสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรง่ายๆครับพี่น้องผมก็เลย เอามาแบ่งปันให้พี่น้องไปพิจารณากันนะครับผม ของงวดวันที่นะครับ วันที่1กุมภาพันธ์นี้นะครับ เฮาสิเอาไปพิจารณากัน นะครับกาก่อนสิไปเบิ่งนะครับต้องฟังคำเตือนก่อนครับ
มือหนาเลย
นะครับ ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณผ่านสูตรเด้อพี่น้องสูตรก็คือการเดารูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าเดาบ่มีคำว่า100%นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับถ้าถูกใจก็เซฟเอาไว้นะครับแล้วก็แชร์ไปให้หมู่เบิ่งนำนะครับ
นี่แหละแซ่บอะมันกินให้ติดเลย
เอามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับผมสิย้อนหลังไปจัก2 งวดเนาะ
เอาไหนล่ะกระดิ่งมันหาย
1 2งวดนี้ละนะครับ มันเป็น แนวทางนะครับ
บอกอ่ะ
สำหรับการคิดคำนวณเราก็เอานะครับรางวัลที่1กับเลข
อืม
ท้าย2ตัวนะครับเลขล่างนั่นละ มาตั้งนะครับ แล้วก็เฮามาคำนวณนะครับหลักร้อยเฮาสิคำนวณจาก
หาครีมแบบนี้
หลักแสน
เดี๋ยว
แล้วก็หลักสิบนะครับของรางวัลที่1แล้วก็บวกเลขคงที่คือเลข1นะครับ7บวกกับ9นะครับได้16นะครับ16บวก1ได้17นะครับเฮาก็วางแต่เลข7ลงไปครับ แล้วส่วน หลักสิบนะครับเฮาก็เอา หลักหน่วยบนนะครับบวกกับหลักสิบล่างนะครับบวกได้เท่าใดก็มาวางครับ5บวก5เป็น10นะครับเฮาก็วาง0ลงไปพี่น้อง
หิวข้าวแล้วไปกินข้าวยัง
แล้วก็ เอาหลักสิบนะครับหลักสิบ อันนี้หลักหน่วยบัดนี้หลักหน่วยเฮาก็หาจากหลักแสนนะครับวัดใจไปเลยนะครับใส่หลักแสนไปเลยนะครับ
ยำหาขนมหา
หลักแสนก็ได้เลข6นะครับพี่น้อง แล้วก็ลดแต้มเหลือ5เนาะ เพราะว่าหลักหน่วยมันบ่นิ่งนะครับ เฮาจะ
ลอง
อันนั้น
ลองอัน
ผลรางวัลนะครับ
แห่
เฮาก็เอามาจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ
นั่นเลข จัก10โตแล้วให้มันจับ
จับคู่ ก็จะได้ 7 0 6แล้วก็7
หวยลาว
0 5นะครับคือสูตรนี้มันมีน้อยหางครับผมก็เลยเอามาแนะนำพี่น้องนะครับ แล้วก็เข้าไปในที่0706เนาะ ก็คือเก่านะครับงวดของวันที่2เฮาก็คำนวณคือเก่านะครับ8นะครับ8บวก0ก็ได้0นะครับบวก1ก็เป็น9นะครับ เฮาก็เอาเลข9นะครับ แล้วก็0บวกกับ1นะครับอันก็ได้1นะครับผม0บวก1ได้1เนาะ โอ้ยบ่แม่นพี่น้อง6ฮะ
มีสิ
6บวก1ครับ6บวก1ได้7ครับ6บวก1 ได้ 7เด้อ
30 บาท
อันนี้บวกกันนะครับ6บวก1ได้7แล้วก็
บ่รู้ค่ะ
ดึงมาเลยครับหลักแสนดึงมาเอ้ยหลักหมื่นดึงมาเลย นะครับได้2กับ ได้3กับ2นะครับ
อ่า
ก็จับคู่ครับ 9 7 3 9 7 2นะครับก็เข้าไปในที่972ตัวนี้เนาะนะอันนี้หน้าที่สำคัญ นาทีสำคัญ <laughs> เอาไปรุ่นกันนะครับวันที่1 กุมภาพันธ์นี่ครับ8นะครับ
มีอยู่ 30 มีอยู่30
บวก 7ได้15นะครับ8บวก7ได้15
บาท
15บวก1 ได้16 นะครับ
กระป๋องละจักบาท
เอาก็เอา6มาว่างนะครับ แล้วก็
ฮะ
2นะครับ2บวกกับ0 นะครับ
บ่รุ่นนั้น 30 บาท
ได้ 2เนาะ ก็2มาว่างนะครับ แล้วก็ดึง7มาเลยครับพี่น้อง ดึง7มาเลยนะครับแล้วก็ ลดแต้มนะครับเหลือ
มึงซื้อให้มันไป
6นะครับ ก็จะได้ผลประกอบการก็จะได้6 2 7นะครับแล้วก็6
ไปยังเขา รู้เลยดิ
2 6ครับพี่น้องมีอยู่2หางเท่านี้เนาะเอาไว้รุ่นกันนะครับผม
โอ้ไปเลย
เอาไว้รุ่นกันวันที่นะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ
ขายไปนี่
2569เด้อพี่น้องท่านมาก็แคปไว้นะครับแคปหน้าจอไว้เซฟไว้นะครับเอาไว้เบิ่งนะครับอันนี้รอผลวันที่1นะเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวผมสิลืม
แล้วมันไปทำไมก็เพื่อ คืน
<laughs> เขียนไปก่อนนะครับ
แล้วมันไปไหนทุกวันทุกคืน
1/2/69 นะครับ รอผลเนาะ รอ ใครบ่รอก็ไปจิ้มก่อนโหลด อันนี้ก็ นะครับ
อยู่ทุกวันแล้วมันไปไหน
ผมลงให้มื้อนี้วันที่21นะครับทับ1/69เนาะลง
วันไหนว่าเป็นลงอ่อยไปไหน
นี่เดี๋ยวสิหาว่าแม่นหลังออกอีก <laughs> เอาขั้นมักก็เอาไปนะพี่น้องเอาไปพิจารณากันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
แม่บอก